จอดเลยจอดเลยเขาเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป เลี้ยวไปครับเลี้ยวไปเลี้ยวไป
ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายเลยซ้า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 ย
เบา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 
เบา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 
เบาเบาเบา
ลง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 
ไปไป เป็นสถานบริการที่ได้รับการร้องเรียนนะครับทางเจ้าหน้าที่จากชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองและเจ้าหน้าที่จากกองอาสาสารแดงกระทรวงมหาดไทยนะครับ จึงเข้ามาตรวจสอบนะครับตามข้อร้องเรียนที่ได้มีการร้องเรียนนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบแต่เบื้องต้นนะครับแจ้ง นำการออกนะครับ
ทั้งหมดเลย
เข้ามาที่โต๊ะได้เลยนะครับเพราะทุกประตูขณะนี้มีเจ้าหน้าที่
หกศูนย์เก้า เจ็ดแปดแปดหนึ่งนะฮะ ใครเป็นเจ้าของครับ
ของกลางเข้าไปได้เลยนะครับ นะครับจะขอแจ้งรายละเอียดในการดำเนินการตรวจสอบนะครับ
อันนี้นั่นยัง
ไอพี่ที่มีถุงมือนะครับ
ตรงนี้ไอไออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตชี้แจง อีกครั้งนะครับที่แจ้งไปแล้วนะครับทุกท่านจะต้องตรวจสารเสพติดนะครับ ควรนะครับ
ตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่ตรงนี้ไอ
มีไหมพี่ กรณีที่ตรวจสารเสพติดแล้วท่านไม่มีจะต้องดำเนินการในเรื่องพรบยาเสพติดต่อไปนะครับ ซึ่งกรณีพบสารเสพติดในร่างกาย
สามคนห้าคนเนี่ยออกมาปั๊บแม่บ้านเก็บกวาดทำความสะอาดเลย รีบเลยอ่ะทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
นี่ผมวิ่ง สะกดคนนะพี่ฮะนี่คนเริ่มไหลออก ปึ๊บแหนผมเข้า ปึ๊บผมเกี่ยว แล้วเดี๋ยวก็รอตอนล่างพี่ครับ อันนี้เริ่มขวางประตูผมเลยลากออกมา ก็ลากออกมา ปึ๊บ มีตัวซูซายเริ่มชุลมุนแล้วออกไป ไปช่วย ครับพี่ประมาณนี้แหละพี่
โอเคไหมครับ
ครับพี่ครับพี่ครับครับ
ครับวันนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะครับได้มาร่วมกับทางฝ่ายปกครองและตำรวจนะครับของ จังหวัดสมุทรสาครนะครับทำการเข้าตรวจค้นจับกุม ร้าน TAG ผับนะครับซึ่งจริงๆผับแห่งนี้เราเคยเข้าทำการจับกุมมาแล้วสถานที่เดียวกันนะครับเมื่อ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งในขณะนั้นน่ะเราพบว่ามียาเสพติดนะครับในครั้งนี้นะครับหลังจากถูกปิด ห้า ปีแล้วเนี่ยเขาก็ได้มาเปิดใหม่นะฮะ โดยใช้อาคารเดิมเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับอาคารอีกครึ่งหนึ่งเขาได้รื้อถอนไปแล้วนะฮะ ซึ่ง เราก็ได้พบตามข้อร้องเรียนนะครับว่ามี การใช้ยาเสพติดภายในร้านจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีการเปิดเกินเวลานะฮะเปิดเกือบถึงตีสี่นะฮะของทุกวันนะครับหลังจากสายลับเราเข้าตรวจสอบแล้วพบอย่างนั้นก็วางแผนเข้าทำการจับกุมนะครับ วันนี้ที่เข้าตรวจนะครับก็ด้วยร่วมกับทางสำนักงานปปสภาคเจ็ดด้วยนะครับทางปปสได้ทำการตรวจปัสสาวะนะครับพบว่ามีผู้มีปัสสาวะสีม่วงเนี่ยถึงเจ็ดสิบหกราย นะครับเป็นหญิงสามสิบเก้ารายเป็นชายสามสิบเจ็ดราย นะครับ ความผิดเบื้องต้นที่เราพบเนี่ยก็คือเรื่องของกฎหมายสถานบริการ เป็นเบื้องแรกนะครับเรื่องของการ เปิดสถานบริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับเรื่องของการปล่อยปละละเลยให้มียาเสพติดในสถานบริการนะครับแล้วก็เรื่องของกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ ข้อหา ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาที่กฎหมายกำหนด นะครับแล้วก็เรื่องของการจัดโปรโมชั่นนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะหลังจากนี้เราก็จะได้ส่งต่อให้กับทางอำเภอกระทุ่มแบนนะครับรายงานทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะให้ออกคำสั่งนะครับ เพิกถอนใบอนุญาตนะครับแล้วก็ปิดสถานที่นี้นะครับมีกำหนดห้าปีไม่สามารถที่จะ เปิดสถานบริการหรือสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการ ได้อีกเป็นเวลาห้าปีนะครับซึ่งในขณะนี้อยู่ในกระบวนการที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ